เป็นไงบ้างเธอสวยไหม สวยเปล่า
น้ำที่อยู่นี่นะ
เอ้ย มาแบบช่วงที่ว่าหน้าน้ำกำลังแบบ หมอกแบบโอ้โหเต็มเต็มอ่ะไม่เห็นพระธาตุแล้วครับตอนนี้หมอกวิ่งผ่านหมดแล้ว ตอนมาตื่นเต้นตอนกลับอ่ะ
ตื่นสาย
ตื่นสาย
ก็ไม่สายนะ
ตื่นสายร้อนเลยเนี่ยเนี่ยไปเดี๋ยวเราจะ บิดไปดอยแม่โถกันต่อดินแดนสวรรค์หน้าเมืองไทย ใน อี พี หน้าติดตามชมกันด้วยนะไปเร็วไปเร็ว ได้เวลาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
พร้อมยังเธอ
พร้อมแล้ว
ฉันพร้อมเดินทางแล้วนะ
ว้าว
Let's go
ว้าว
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back. Jap her if she act uh-huh. Funny with the money, yo, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want the paper, uh-huh. the visa, capisha. I'm out like the vapors. Who's the one you call Mister Macho? The head honcho, swift fist like Camacho. I got so much style, I should be down with the stylistics. Make up to break up, niggas need to wake up. Smell the Indonesia, beat you to a seizure. Then fuck your moms, hit the skins to amnesia. She don't remember shit, just the
ระหว่างทางขึ้นไปแม่โถ แวะสแตมป์ก่อนอุทยานแห่งชาติโอบอ้ออบหลวง
รับลวง นี่ไงผาจูบกัน
เธอก็เจอขอบคุณครับ
ให้ดูผาจูบ
ถ่ายไว้ผม
ดูผาจูบกันไม่ได้เข้าไปดูนะ
ไปแม่โถกันต่อ
ป้า
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back. Jap her if she act uh-huh. Funny with the money, yo, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want the paper, the visa, capisha. I'm out like the vapors. Who's the one you call Mister Macho? The head honcho, swift fist like Camacho. I got so much style, I should be down with the stylistics. Make up to break up, niggas need to wake up. Smell the Indonesia, beat you to a seizure. Then fuck your moms, hit the skins to amnesia. She don't remember shit, just the two hits. Her hitting the floor and me hitting the clits, sucking on the tits. Had the hooker begging for the dick, and your moms ain't ugly, love. My
วิถีแบกเป้ เป็นไง แบกเป้เที่ยว ข้างหลังไง ข้างหลัง อ๋อ ของเยอะมาก แต่ว่าวิวสวยมาก อ่ะดูวิว นี่ อะไรเดเวิร์ไหม โอ้โหวันนะ นี่ ดอยแม่โถแคมป์ สวยจริง พอขึ้นมาด้านบน อยู่บนสุดของหมู่บ้านเลย นู่น เราอยู่หลังนี้หลังห้า หลังที่ห้า เต็นท์ก็โจมแบบนี้ ดู ฟิลพอเปิดหน้าโจมมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย อะไรครับ อยู่ด้านบนสุดของหมู่บ้านเลย ขอเข้าเต็นท์ก่อน นอนรอเวลาไปดอยแม่โถ จอง คิวรถไว้สี่โมงครึ่งเนี่ยขึ้นมารับ จะไปเที่ยวดอยแม่โถข้างบนที่ว่าเป็น โซนมากในเมืองไทย ว่าจะสวยขนาดไหนรอลุ้นอยู่ ไม่ต้องขับรถกันเองนะครับเนี่ยบ้านก็เช่าเข้าไปไปรอไปดูเลยกันตอนนี้เราก็เตรียมจะไป ดอยแม่โถ ดูด้านข้างนี่เธอนี่ต้นไม้เธอชอบ ดอกไม้ อืม ใช่
เอาละ
หาเธอด้วย พร้อมนะบ๊ายบายเธอบ๊ายบาย <laughs> ตอนนี้กำลังพาคนงานไปตัดข้าวโพด เป็นไงวันนี้ไปตัดข้าวโพดร้อยไร่นะ ไหวนะ
ตูดไม่ไหว
<laughs> ไงก็ในป่าข้าวโพดเนี่ย เดี๋ยวเขา นี่ เศร้า ตัดข้าวโพดต้องใส่ชุดสวยขนาดนี้เลยเหรอ ให้ดูสภาพก่อน กว่าจะได้แบบรูปสวยๆมาอย่างเงี้ยเป็นไง เป็นไงไหมฮะกว่าได้รูปสวยๆนั่งหลัง <laughs> หลังกระบะโยกไปโยกมา แต่ก็สวยฮะนี่นี่ขนาดยังไม่ถึงนะ สำหรับคืนนี้หมูกระทะคือเก่า ลุยครับ
โอ้ ชุดเท่าไหร่เด้
ห้าร้อยเค
ห้าร้อยเค โอเค
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ที่ดอยแม่โถแคมป์ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ นู่นเริ่มมีทะเลหมอกเข้ามาแล้ว นี่เป็นบริเวณหน้าเต็นท์เรา เปิดเต็นท์มาก็เจอนี่เลย อากาศก็ประมาณสิบหกนะเมื่อสักครู่ แคมป์ที่นี่สวยนะครับแคมป์ที่นี่อยู่บริเวณ ด้านบนสุดของหมู่บ้าน โอ้ฝั่งนู้น มีหมอกอยู่ด้านบนสุดของหมู่บ้าน ไปเดี๋ยวเราจะไปอุทยานกันต่อเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวเจอที่นู่นเลย พร้อมไหมครับสาว
ใกล้แล้วค่ะ
อุทยานแห่งชาติแม่โถ
แม่โถ
อันนี้เตรียมตัวออกเดินทาง ไปเที่ยวอุทยานในช่วงเช้ากัน หกโมงห้าสิบ หมอกฟุ้งอากาศดี ดูบริเวณด้านหลังแคมป์เรา สวยเนอะ ข้างๆเป็นหมู่บ้าน อากาศกำลังดี สิบหกองศา ถือว่าโอเคเลยโอ้โหในหมู่บ้านมองไม่เห็นเลยครับ หมอกพัดผ่านครับ ฟุ้งเลย ไป เดี๋ยวแว้นไปข้างล่างอุทยานกันต่อ ไปกัน พร้อมไหมคะ พร้อมไหม พร้อม
พร้อม
เสบียงพร้อมเลย เราว่าอย่างเงี้ยกำลังดีนะ
อืม ไม่หนาวเกิน
ไม่หนาวเกินแต่หนาวอะ แต่แม้ว่าไม่หนาวเกินดิเต็มตัว
เราจะเต็ม
และที่เขาเที่ยวกับที่สแตมป์อันเขียวตรงไหนกันเนี่ย
ข้างบนครับ
ข้างบนนู่นเลยใช่ไหม
ครับ
ไปอีกไกลไหมครับ
มันจะมีถ้าไปถึงป้ายแล้วมันจะมีทางเลี้ยวขวาขึ้นเขาขึ้นดอย
อ๋อตรงนั้นที่เขานั่งกันจังหวะชมวิวตรงนั้นใช่ไหมครับ
ข้างบนขึ้นครับ
ใช่ขอบคุณครับ
ไปกันต่อ โอ้ นี่ตรงกลางไปทางซ้ายอ่ะ
อ๋อแต่ว่าต้องสแต
แบบนั้นไง มีธงมาคงเต็นท์ นู่นหรือเปล่าคนนั่นไงถ่ายรูปมาถึง
เออ เดี๋ยวบอกว่าข้างล่างคือทางลงแล้วนะ
ลานกลางเต็นท์ตรงนี้คือลานกลางเต็นท์นะคะ
เมื่อคืนพักที่ไหนครับ ข้างบนเลย
แม่โถแคมปิ้ง <laughs>
นี่เตรียมตัวไปไหนครับเดินป่าหรือว่า
เอาไปตรวจเยี่ยมหน่วยกับหัวหน้า
อืม
อ๋อไปแถวไหน
ไม่เจียม
อืม
อืม
อ่า
อืมไม่โถอิงอ่า
ไป
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ไป ก็ลาไปที่ก่อนกับ
เดินไปก่อนนะเดี๋ยวฉันไปห้องน้ำ
แม่โถแคมปิ้งที่นี่บรรยากาศดีมาก อืม อยู่อยู่สูงสุด ของหมู่บ้านเลยนะบรรยากาศดี แต่เราจะไปในเมืองกันต่อ เดินทางอีกโหอีกยาวไกล บิดชิวๆดูสัมภาระด้านหลัง เตรียมตัวแล้วครับ แหวนกันต่อไปกันเย้ นี่ก็เป็นทางผ่านสวนสนบ่อแก้วโอ้โห
สวยนะ
จากเมื่อกี้ที่ไปอะไร อ่า ตัวนั้นมันเขาเรียกอะไร บ่อ
บ่อหลวง
บ่อหลวงอันนี้บ่อแก้ว
มีบ่อแก้ว
ที่มันมีที่พักโคตรสวยเลยแต่เจาะเคยจองแล้วแต่จองไม่ได้
อืม ไม้ค่ะ
อันนี้มันเป็นระหว่างทางขึ้นไปเนาะ เอาแวะถ่ายรูปมีคนแวะถ่ายรูปเยอะมากเดี๋ยวเราก็จะแวะถ่ายรูปเหมือนกัน ป่าสนสวยมาก โอเคถ่ายรูปก่อน แล้วเราก็มาถึงกันแล้วเธอ พอแล้วครับ ร้อนมากแล้วก็รถติดด้วยเดี๋ยวเช็คอินนะขอไปงีบก่อน เหนื่อยเหลือเกิน บิดมาจากดอยแม่โถ เอาเรื่อง วัดอะไรคะอันนี้ ไหวไหม
ไหวต้องไปเรื่อยๆ
<laughs> วันนี้เราจะไปมูในเมืองนะ ไปเดินสายไหว้พระกันพร้อมไหม
พร้อม
ตื่นสายเลย โอเค ไปไปลุยกันต่อวันสุดท้ายละก่อน ขึ้นเครื่องกลับยิน โอเคไปลุยกันต่อ เขาเรียกอะไรเนี่ยเธอ อะไรเด้
ร้าน หวายน้ำผึ้ง
หวายน้ำผึ้ง ตรงถนนช้างบอย
ช้างว่า
ไอ้ที่เขาฮิตที่แบบมาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ย ไง โอ้ feel งี้เป็นไง
ฝุ่นเต็มเลย
ไปทำคาด นี่ไงดู feel นี่ไง เธอถ่ายตรงไหน ไป เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นใช่ไหม นี่ก่อน นี่ไง bye bye มาใหม่อีกป่ะ
มา
เฮ้ย
เพราะว่าอะไร
ฮะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าของที่นี่มันเยอะ แต่ไม่ได้ไปหลวงพ่อทันใจนะ
จะขอลงให้ใจเหรอ
เออไม่ได้ไปไงพี่อะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวมาใหม่
ต้องได้มาแน่นอน
ใช่
ไว้เจอกันใหม่ บาย
ธนุชานักบินผู้ช่วยนพดลเป็นผู้ควบคุมการบินครับ ผมท่านพลเป็นหัวหน้าลูกเรือ เราจะใช้เวลาเดินทาง หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีครับ
สีแดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม
At the exit, before leaving the aircraft, pull the red tag to inflate your life vest.
เป่าท่อนี้เพื่อเติมลม
Your life vest has an oral tube for further inflation.